ท่านกำลังรับชมวิดีโอจากสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้ S A A B
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้พบกับคุณครูมลทิราเนียมชูชื่น หรือชื่อเล่นว่าครูพลอยนะคะ เอ๊ะวันนี้รู้ไหมคะว่าเราจะมาเรียนวิชาอะไรกัน เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เรื่องการบวกลบเลขระคนนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ครูพลอยขอขอบคุณการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย สาขาการปฏิบัติการภาคใต้ และสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้ จัง ขออภัยค่ะ สมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนสอนคนตาบอดภาคใต้ ที่ได้ให้โอกาสครูพลอย ได้นำสิ่งดีๆ มาให้ประโยชน์ แก่ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนเลยนะคะ เอาละค่ะ เรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะคะ การบวกลบเลขแบบระคน เราจะต้องมีวงเล็บเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะได้คำตอบยังไงนั้น เราจะต้องหาคำตอบในวงเล็บให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วถึงจะมาลบหรือบวกกับคำตอบที่อยู่ก่อนวงเล็บหรือว่าหลังวงเล็บนะคะ ตัวอย่างเช่น เก้าสิบ ลบ วงเล็บเปิด สี่สิบ บวก สี่สิบ วงเล็บปิด เราก็มาทำโจทย์ในวงเล็บกันให้เสร็จก่อนนะคะ ก็คือเอา สี่สิบ มาบวกกับ สี่สิบ ก็คือเอา ศูนย์ มาบวกกับ ศูนย์ ได้เท่ากับ ศูนย์ นะคะ แล้วเอา สี่ มาบวกกับ สี่ ได้เท่ากับ แปด คำตอบก็คือได้เท่ากับ แปดสิบ แล้วเมื่อตะกี้นอกวงเล็บนะคะ เก้าสิบ ลบ เราก็นำ เก้าสิบ มาลบ แปดสิบ ก็คือเอา ศูนย์ มาลบ ศูนย์ ได้เท่ากับ ศูนย์ เก้า ลบ แปด ได้เท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง มารวมกับ ศูนย์ ก็ได้เท่ากับ สิบ เพราะฉะนั้น เก้าสิบ ลบ แปดสิบ ได้เท่ากับ สิบ นะคะ โจทย์ข้อต่อไปนะคะ วงเล็บเปิด ยี่สิบสาม บวก สามสิบหก วงเล็บปิด ลบ สิบสอง ได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เรามาทำโจทย์ในวงเล็บกันก่อนนะคะ โจทย์ในวงเล็บคือ ยี่สิบสาม บวก สามสิบหก เราก็เอา สาม มาบวกกับ หก ได้เท่ากับ เก้า นะคะ แล้วเราก็เอา ยี่สิบ มาบวกกับ สามสิบ ได้เท่ากับ ห้าสิบ รวมทั้งหมดได้เท่ากับ ห้าสิบเก้า นะคะ แล้วเราก็เอามาลบ สิบสอง นอกวงเล็บนะคะ ห้าสิบเก้า ลบ สิบสอง ได้เท่าไหร่ เราเอา เก้า มาลบ สอง ก่อนนะคะ เราต้องเริ่มลบ หรือบวกจากหลักหน่วยก่อนทุกครั้งนะคะ เอา เก้า มาลบ สอง ได้เท่ากับ เจ็ด เอา ห้าสิบ มาลบ สิบ ได้เท่ากับ สี่สิบ คำตอบได้ทั้งหมดเท่ากับ สี่สิบเจ็ด นะคะ นักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะ สับสนไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจก็ขอให้ดูคลิปของครูพลอยบ่อยๆนะคะ หรือว่าไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมจากอินเทอร์เน็ต หรือไม่ก็ถามผู้รู้เอาก็ได้นะคะ วันนี้ครูพลอยขอลาไปเพียงเท่านี้ และวันต่อไปหรือครั้งต่อไปครูพลอยจะนำวิชาอะไรมาสอนนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปได้เลยนะคะ วันนี้ขอให้ผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ แล้วก็ขอให้เป็นการต้อนรับเปิดเทอม ที่มีความสุข มีแต่ความโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ